อ๋อแองจี้ครับ พรุ่งนี้ผมจะไปเชียงราย ไปจัดการเรื่องโอนที่ดินให้คุณแม่นะครับ
แองจี้ไปด้วยค่ะ แองจี้กลัวผู้หญิงที่นู่นมาวอลแวร์กับวีอะค่ะ
ครับ
จะเสนอหน้าไปทำไม เข้าไปทำงานไม่ได้ไปเที่ยวซะหน่อย เจอนะ
ไปเลยไปเลย
นะครับ
เอาเอา
อ้าวสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดี
คุณป้า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สบายดีนะครับ
โอ้ยลูก สวัสดีค่ะ คุณลุงกำนัน <laughs> อุ้ยคุณลุงกำนันนี่ยังหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวเลยนะคะ <laughs> ภูมิฐานเนี่ยก็ดูสง่างามอุ้ยออร่าเนี่ยเปล่งประกายเจิดจรัสสมกับเป็นกำนันจริงๆเลยค่ะ
เอ่อคุณหนูครับ เอ่อผมไม่ใช่กำนันหรอกครับ กำนันบรรลือเนี่ยคนนี้ครับ ส่วนผม บุญยืนครับ ขี้ข้าเต็มๆเลยครับ เพลง
จานบ้านป้ากระแตกไงคะ
แรง
ไม่มีมารยาท
เอ่อแองจี้ครับ คือว่าอันนี้คือคุณลุงกำนันนะครับส่วนนี้คุณป้ารัตดาครับภรรยาคุณลุงกำนันครับ
สวัสดี
จ้า
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
ยินดีต้อนรับตวี แล้วก็หนูแอลจีแอนจีบ้านนอกภาษาอังกฤษยาก
ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เออนี่นุ้ยเดี๋ยวเอากระเป๋าคุณคุณนี่นะไปเก็บข้างบนไป
ครับ
เดี๋ยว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 เนี่ยจะเอากระเป๋าฉันไปไหน
เอาไปเก็บในบ้านไงครับแองจี้
เก็บในบ้าน อย่าบอกนะคะว่าเราจะพักกันที่นี่อ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้นะคะวีไม่เอาอ่ะเราต้องพักโรงแรมในเมืองสิคะวีอยู่ที่นี่สิคะโอ๊ยอึดอัดอะไม่สะดวกสบายอะแองจี้อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
แองจี้ครับ แต่ผมอยากพักกับย่านะครับ นานๆได้เจอย่าทีอะแองจี้อดทนหน่อยนะครับ เราอยู่ที่นี่กันสองสามวันจะกลับแล้วนะ นะแองจี้นะ ถือว่าทำเพื่อผมนะครับ ผมครับ เก็บเลยครับ
อืมไปเรียนเมืองนอกเมืองนอกกลับมาคราวนี้เนี่ยโอ้โห เอาทั้งใบปริญญาเอาทั้งแฟนมาฝากแม่ในคราวเดียวกันเราไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
โอ้คุณลุงครับอย่าแซวผมแบบนี้สิครับนี่ผมก็เพิ่งโดนคุณแม่เฉ่งเรื่องแองจี้มาหมาดๆเลยนะครับคุณลุง
อ้าวก็แม่เขาทั้งรักทั้งหวงเราจะตาย นี่วีลุงจะบอกให้การที่เราจะเลือกคู่ครองมานะมาเป็นเมียของเราเนี่ยนะมันต้องดูให้ดีและที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องให้แม่เขาเนี่ยเห็นดีเห็นชอบด้วยฮะเพราะเราเนี่ยเป็นความหวังเดียวของแม่เขา เราต้องเป็นผู้สืบพันธุ์ ไม่ใช่
คุณลุง
เราต้องเป็นผู้สืบสกุลต่อไปคนเดียวเท่านั้น
อ๋อครับคุณลุงครับคือผมเห็นด้วยนะครับแล้วก็ผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะไม่ทำให้คุณแม่ผิดหวังในตัวผมนะครับ
อืม อืม คิดได้อย่างนี้มันก็ดีอืมโอ้นี่ลุงมีอะไรจะบอกพรุ่งนี้เนี่ยไปเที่ยวหมู่บ้านชาวเขากับลุงนะ แล้วก็มะรืนนี้ลุงจะพาไปที่อำเภอไปโอนเรื่องที่ดินกัน
ได้เลยครับคุณลุงได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
พ่อกำนันครับ
<laughs>
พ่อกำนันครับชาวบ้านทุกคนพร้อมแล้วครับ
อ่าโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวลุงขอตัวไปประชุมกับชาวบ้านก่อน
ครับผม
นะ
ครับผมเชิญครับ
ไป
ครับครับ พี่พลครับ ผมมาถึงบ้านคุณลุงกำนันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขอข้อมูลเรื่องสมุนไพรกับพี่ที่สถานีนะครับ ครับ
<laughs> เชิญค่ะเป็นยังไงคะปลื้มไหมคะ ไปลูก
นี่ห้องแองจี้เหรอคะ
ค่ะห้องแองจี้ค่ะ
อ๋อ ททำไมมัน เอ่อคับแคบอุดอู้เป็นรูแย้อย่างนี้ล่ะคะ
<laughs> รู้แย่เลยเหรอคะไม่หรอกค่ะคือแบบเออคือเราแบบไม่ไม่สร้างให้มันใหญ่มากเลยค่ะจะได้สบายสบาย
ค่ะ
<laughs> อุ้ย อุ้ย โอ๊ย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  เป็นเป็นอะไรคะอะไรที่อะไรที่ก้นคะ ใจเย็นๆค่ะเด็กป้ามันไม่รอบคอบค่ะไม่มีอะไรนะคะอันนี้มันเป็นแบบพลาสติกที่ที่หุ้มกันแก้วแตกเลยค่ะนี่ค่ะแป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 ะเออสบายใจได้ค่ะ
เออแล้ว ที่นี่เนี่ยไม่มีแอร์เหรอคะ
อ๋อที่นี่เขาไม่ติดแอร์กันนะคะคืออยากจะให้อยู่กับธรรมชาติสูดธรรมชาติจะได้รู้สึกผ่อนคลายเย็นสบายและอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าติดแอร์เนี่ยเดี๋ยวธรรมชาติเขาขี้เกียจเขาจะไม่ยอมเย็นค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ธรรมชาติชิน ร้อนอย่างเงี้ยใครจะไปอยู่ได้ เฮ้ย
ผมถึงสถานีแล้วนะครับ พี่พลติดประชุมอยู่เหรอครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเดินเล่นรอบๆสถานีไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับ ครับ
ทุกคนต้องคอยสังเกตสีแล้วก็กลิ่นของน้ำสมุนไพรพอกตัวทุกๆสี่ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วก็จดการเปลี่ยนแปลงมาให้พี่ พี่จะได้เอาไปทำวิจัยต่อ
อืมแหมพี่ออนนี่เก่งจริงเลยนะคะ เพิ่งคิดสูตรพอกหน้าได้แบบแบบเนี่ย นี่ก็คิดค้นสูตรพอกตัวต่ออีกละ
ใช่ค่ะ ถ้าสถานีเราไม่มีพี่ออนสักคน ก็ไม่รู้ว่าจะไปหานักวิจัยเก่งๆแบบนี้มาจากที่ไหนเนาะ
พี่ไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกนะจ๊ะ แต่พี่เป็นนักวิจัย พี่ก็ต้องคิดค้นผลิตแล้วก็เผยแพร่สมุนไพรที่มีประโยชน์ให้กับคนทั่วไป มันเป็นหน้าที่ของพี่อะจ๊ะ
ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
ในโรคจิต
เฮ้ย
โรคจิต
นี่คุณ เรียกผมดีๆหน่อยได้ไหมคุณออนกมล
คุณมาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบ
ผมมาทำธุระ
ที่นี่โรงหมักสมุนไพรไม่อนุญาตให้คนนอกเข้ามาเชิญเลยค่ะ
ขอโทษนะครับที่ผมถือวิสาสะ เฮ้ยคุณระวัง เฮ้ยเออเออ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ลามกไอ้โรคจิต กล้าดีทำไมขโมยจูบฉันนะคะขโมยจูบ
เออคือ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆคุณ
ยังจะมาแก้ตัวอีกเหรอ
เฮ้ยนี่คุณจะทำอะไรผมนี่คุณอย่าทำไมใช้กำลังด้วยนะเนี่ยจะตีผมโอ้ย โอ้ย คุณ นี่คุณ เข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วนะคุณ
พูดยังไม่ทันขาดคำนี่ทำลามกกับฉันอีกแล้วใช่ไหมอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
เอ้ย นี่คุณเปล่าผมไม่ได้ลามกไม่ได้ทำ
โรคจิตโรคจิต
ไม่ได้ทำคุณ โอ้ย คุณเฮ้ย
ในหัวสมองนายเนี่ยคงจะมีแต่เรื่องลามกสกปรกใช่ไหม ได้ฉันจะล้างสมองให้นายเอง
ไอ้ยา โอ้ยนี่คุณ คุณทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ
ทำไมจะทำไม่ได้ที่นายยังทำลามกกับฉันได้เลย
ทำตรงไหนผมไม่ได้ทำ เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
งานเข้า
นี่ลูกกำนันไม่ได้มาคนเดียวนะ
อะไรมันจะโลกกลมขนาดนี้เนี่ย
โอ้ใช้กำลังด้วยนะเนี่ย